สวัสดีครับผมพามาชมบ้าน หน้าทะเล หาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการหมู่บ้านที่อยู่กับติดทะเล บนเนื้อที่โฉนด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตารางวา ภายใน บ้านเป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องครัวนะครับ ตรงนี้จอดรถได้สองคัน บริเวณหน้าบ้านก็จะมีสวน ในบ้าน ประกอบไปด้วยหนึ่งห้องโถงใหญ่นะครับทุกอย่างที่เห็นในรูปนี้เจ้าของให้ทั้งหมดนะครับ มีเฟอร์นิเจอร์ บ้านสภาพพร้อมอยู่นะครับ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนี้ให้หมดเลย ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำแรกนะครับ ถัดจากห้องน้ำมาก็จะเป็นห้องนอน ทุกห้องมีเครื่องปรับอากาศมีเฟอร์นิเจอร์ให้พร้อมนะครับ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องเก็บของ
บ้านอยู่ในโครงการที่เงียบสงบร่มรื่นปลอดภัยนะครับ มีรปภรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวโครงการหมู่บ้านก็ติดกับหน้าชายหาดเลยนะครับ มีชายหาดอยู่หน้าหมู่บ้านเลย เจ้าของตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับ ราคานี้ก็พร้อมทุกอย่างที่เห็นในรีวิวนี้ให้ทั้งหมดนะครับ เฟอร์นิเจอร์ ชุดเครื่องนอน
อันนี้ห้องนอนที่สามนะครับเป็นห้องนอนใหญ่ มีห้องน้ำในตัว อันนี้เป็นหลังบ้านนะครับ มีที่นั่งเล่นมีครัวนอก ร่มรื่นนะครับ ข้างหลังบ้านมีต้นมะม่วง กำลังให้ผลเลย หลังบ้านจะติดคลองนะครับ ร่มรื่นน่าอยู่ครับ อันนี้เป็นทางลงนะครับ วันนี้ผมมารีวิวพอดี น้ำลง
ระดับน้ำของในคลองก็จะขึ้นลงตามระดับน้ำทะเลเลยนะครับ ถ้าน้ำทะเลขึ้นก็น้ำจะเต็ม ลมเย็นลมรับลมทะเล นั่งเล่นหลังบ้านนี่ลมทะเล เย็นมากนะครับ ตัวบ้านพร้อมเข้าอยู่นะครับ บ้านเพิ่งรีโนเวททั้งหลังนะครับ พร้อมเข้าอยู่เลย หลังบ้านติดคลองสาธารณะ แต่เป็นส่วนตัวนะครับ เพราะว่าเข้าออกได้เฉพาะ คนในหมู่บ้านเท่านั้นนะครับ ข้างบ้านก็มี บริเวณมีเป็น สวน สนามหญ้าให้เรียบร้อยนะครับ ราคาเจ้าของตั้งขายอยู่ สี่ล้านห้าแสนบาทนะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องโถงใหญ่พร้อมเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นในรีวิวทั้งหมด สนใจก็ติดต่อผมเข้าชมได้ทุกวันนะครับ กุญแจบ้านอยู่ที่ผมนะครับ สนใจเข้าชมบ้านก็ติดต่อผมเข้ามาได้ตลอดทุกวัน เป็นบ้านในโครงการ อยู่ติดชายหาดหน้าทะเลนะครับ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ไป จากบ้านไปชายหาดประมาณ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ
ชายหาดก็ถ้าช่วงน้ำลงนี่สามารถลงไปเตะฟุตบอลได้เลยนะครับ อันนี้เป็นสระว่ายน้ำส่วนกลางนะครับของหมู่บ้านอยู่ติดหน้าหาดเลยนะครับ สามารถลงหาดตรง ตรงหน้าสระว่ายน้ำได้เลยนะครับ หรือว่า ว่ายน้ำก็อยู่หน้าหาดเลย ค่าส่วนกลางตารางวาละสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับ เป็นหมู่บ้านที่เงียบสงบร่มรื่นปลอดภัยบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ
ตัวบ้านจะห่างจากตลาดสดตลาด โลตัสประมาณ สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
ผมรับขายที่ดินทั่วภาคตะวันออกนะครับ รีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่บวกไม่เทินไม่ขายเกินราคาเจ้าของนะครับ ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มีโฉนดอยู่ต้องการใช้เงินด่วนก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ อนุมัติรับเงินภายในหนึ่งวันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ